สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องสื่อครูแอนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะ แล้วก็มาสอนการเปลี่ยนปกคลิปนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าคลิปนะคะที่แอนเอาลงนะคะ จะเป็นคลิปนี้นะคะสามแอปจดโน้ตใน iPad นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาเปลี่ยนปกคลิปกันนะคะ อันดับแรกก็มาที่ไอคอนนี้คะของช่องนะคะ เลือกช่องของคุณค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมาที่ YouTube Studio ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าของ Dashboard นะคะ อ่ะ มาเลือกที่เนื้อหานะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่คลิปที่เราต้องการแก้ไขนะคะ แล้วก็มาตรงที่ของรูปดินสอค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของวิดีโอของเรานะคะ เราสามารถแก้ไขชื่อนะคะ แก้ไขคำอธิบายนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกภาพหน้าจอนะคะ ที่เป็นขนาดเป็นหน้าจอ เป็นภาพย่อนะคะ หรือว่าปกคลิปนะคะ ถ้าเป็นอันที่ YouTube เขาเลือกให้มันไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปโหลดเองนะคะ ค่ะ เราก็จะมาเลือกจากรูปที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ค่ะ ตัวอย่างก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ค่ะอขอแนะนำนะคะว่าทางที่ดีเราควรจะไปออกแบบขนาดปกคลิปนะคะ ให้พอดีกับ คลิปที่จะลงใน YouTube นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่เต็มกรอบนะคะ มันก็จะเห็นเป็น โซนสีดำๆอยู่อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการกดบันทึกค่ะค่ะ เราก็จะได้ปกคลิปอันใหม่นะคะ ซึ่งการที่ออกแบบปกคลิปของ YouTube นะคะ ควรจะออกแบบให้มีสีสันสวยงาม แล้วก็น่าดึงดูด ดูแล้วเข้าใจง่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นปกคลิปที่เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาที่ช่องของเราค่ะ และนี่ก็เป็นนะคะหน้าตาของปกคลิปนะคะ ที่เราทำการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้ช่อง YouTube ของเรานะคะ น่าดูนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามห้องสื่อครูแอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ